ครับ สวัสดีครับพี่ดำครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่ที่พี่ดำ
ร้าน
ร้านช่างดำ
ร้านช่างดำบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ที่กระสัง วันนี้เดี๋ยวขอพี่ดำให้ความรู้เรื่องของระบบไฟโซลาร์เซลล์ที่จะเอาไปใช้ในบ้านหน่อย
ครับผม
ว่ามีอะไรบ้างครับ
โซลาร์เซลล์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 เมื่อก่อนแพงมาก
โซลาร์เซลล์ ครับ
เดี๋ยวนี้ถูกมากถูกมากคล้ายๆมือถืออะถูกมาก แต่โซลาร์เซลล์มันเขาเขาแบ่งเป็นสองระบบใหญ่ๆมี
ครับ
on grid กับ off grid
ครับ
on grid ก็คือเหมือนเหล้าเหล้า เหล้ากับโซดาผสมกัน
ครับ
อืมแค่นั้นผสมกันแล้วก็ใช้ได้เลย
อืม
ง่ายๆแค่นี้ grid ก็คือไฟฟ้า
อ่าแล้ว ครับ
อืม นั่นแหละโซลาร์เออ
แล้วเราผสมกันแบบนี้มัน
มันก็ใช้เฉพาะกลางวัน
ถ้าเทียบกับ ใช้กลางวัน
ครับ on grid ใช้เฉพาะกลางวัน
อันนี้คือ on grid
ใช่
แล้วอีก R
อีกอันหนึ่ง off grid
off grid ครับ
off grid ก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย
ใช้โซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่ผลิตไฟ
ครับ ครับ
ใช้โซลาร์เซลล์ผลิตเพื่อที่จะมาชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ดึงจากแบตเตอรี่ไปใช้งาน เขาเรียกว่า off grid คำว่า grid คือว่าไฟฟ้า
off grid ครับ
แค่นั้น off ก็คือไม่กูไม่เอาไฟฟ้า
อ่า
แค่นั้นเอง
มี เก็บแบตเตอรี่ไว้ใช้ตอนกลางคืน
เออบางคนไม่เข้าใจอะไรมัน grid ก็โอ้ยมั่วซั่วหมด เราเข้าใจง่ายๆ
ครับ
grid ก็คือไฟฟ้า off ก็คือกูไม่ยุ่งกับไฟฟ้าแล้วกัน
ครับ อ่า
นะกูใช้กับแบตเตอรี่กูน่ะเหมือนชุดนอนนา นั่นแหละ off grid
ไปนาเลย มีแบตเตอรี่
ไปนา มีแบตเตอรี่
ชาร์จไว้ตอนวัน เก็บไว้ใช้ตอนคืน
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ประมาณนี้
อันนี้
นี่แหละง่ายๆ
ให้ชาวบ้านเข้าใจง่าย ๆ
ครับผม
นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ ที่ร้านช่างดำนะครับ
ช่างดำบุรีรัมย์
อันนี้ก็จะมีพวก
พวกปั๊มอะไรเยอะแยะ
อ่าอุปกรณ์เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์
ครับผม
ปั๊มน้ำ submerse
ครับ
นอกจากนั้นก็มีอุปกรณ์เครื่องมือในการใช้การเกษตร
ก็พอพอพอมีบ้างอืมแต่ไม่เยอะ
มีบ้าง อ่ามาดูเอาแล้วกัน
ประมาณว่าเราเน้นไปทางโซลาร์เซลล์ประหยัดพลังงานมีชุดครับ
นะครับ อืม
ชุดรั้วชุด
อ๋อ
ชุดปั๊มบาดาลชุด on grid ชุด off grid
ครับ
ชุดอ่าเรียก submerse บาดาลแล้วก็ชุดล้อมรั้ว หลักๆอยู่ประมาณนี้เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ที่ที่จะใช้อยู่ในในปัจจุบันนี้
อืมครับ ครับ
ประมาณนี้
อ่า โอเคครับสำหรับพี่ดำให้ความรู้นะครับ
ครับ ผม
เข้าใจง่ายเพื่อใช้ในการตัดสินใจ
ก็
แต่ถ้าเผื่อสนใจ
ครับ search Google มาที่ร้านช่างดำบุรีรัมย์เลย
มาที่ร้านช่างดำเลย
พิมพ์ใน Google เลยว่าร้านช่างดำบุรีรัมย์
ครับผม
แล้วก็เดินทางมาเลย ไม่ต้องเปิดทุกวันหรือไม่ต้องถาม
อาจจะขึ้นเบอร์โทรให้หน่อย เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรครับ
อืม
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองแปดหนึ่งศูนย์ห้าสี่
ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรให้
ครับผม
แล้วจะ
โทรมาไม่ค่อยติดหรอกเพราะว่าไม่มีเวลารับมาไม่
โทรมาไม่ก็ติด มาที่ร้านเลยดีกว่า
มาเลยครับผมโทรมาเพราะว่า
ครับพี่น้องใกล้ๆละแวกสุรินทร์บุรีรัมย์นี่
ใช่ ครับผม
มาสบาย
ก็นู่นมาไกลสุดก็เชียงราย
อ่า
ลึกใต้สุดก็กระบี่ครับลูกค้ามา
มาแล้ว โอเค
ถูกถูกถูกระดับประเทศ
คุยระดับประเทศ
ครับผมของถูกระดับประเทศครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเรา จะดูกันอีก
เดินชมดูได้ครับผม
สักหน่อยนะครับ ตอนนี้ ก็จะมีตัวโชว์นะ มีตัวโชว์ไว้ให้ดูนะครับ อันนี้เป็น อ่าตู้ control ของปั๊ม submerse นะครับ แล้วก็จะมี มีราคาให้ครับเนี่ยมีราคาให้ชัดเจน
พอดีว่าเขาไปทำ เป็นแผง
นะฮะ
ของ
อันนี้ก็
เลยก็เลยเขียนมา
หอยโข่ง หอยโข่ง และอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่มีราคาขึ้นให้ฮะ ส่วนนี้ก็ทีมงาน ที่ร้านพี่นะฮะ เร่งมือประกอบปั๊มนะครับประกอบตู้ control นะระบบต่างๆครับนี่ที่คุยกันนะครับระบบ off grid on grid นะครับที่ใช้กับ ระบบโซลาร์เซลล์ ภายในบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือน โครง แล้วก็เป็นเหมือน เถียงนาน้อยนะครับ อยู่ได้แล้วก็ข้างบนเป็น แผงโซลาร์เซลล์ นะ อันนี้ก็ไว้พักร่มพักแดดตอนกลางวันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเซตที่ทางร้านจัดให้ได้นะครับ ตัวอย่างแผงที่มีในร้านนะครับทั้งตัวโชว์นะครับ แล้วก็ตัดมาทางนี้ก็จะเป็น ที่เป็นสต็อกไว้นะฮะ มีทุกอย่างครับที่นี้ครับ อันนี้เป็นแผงเท่าไหร่นะครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์
ห้าร้อยห้าสิบวัตต์
เป็นระบบแบบโมโนใช่ไหม
ครับ
นี่ อันนี้ก็ราคาก็มาดูกันที่ร้านนะครับสามารถจับต้องได้ครับหลักพัน นะสองพันบวกบวก อ่าตอนนี้ก็คือตัวโชว์จน เริ่มจะอันนี้ครับช่วงแรกๆ <coughs> นะมีสินค้ามาลงสต็อกไว้นะครับนี่ อ่าคุยกันไปครับสนุกสนานกับ
อืมไม่มีอะไร
ความเป็นกันเองของพี่ดำนะครับ
ครับผม
ไหนไฮไลท์อะไรว่าไงเมื่อกี้ ไฮไลท์ของแผง
แผง
ตัวนี้
แผงตอนนี้เรามีห้าร้อยห้าสิบวัตต์ สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ สามร้อยหกสิบวัตต์
ครับ
ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ปกติเราขายอยู่หกพัน หกพันกว่า ประมาณหกพันกว่านะ
ครับ
แต่ตอนนี้เราขายแค่สองพันแปด ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะ mono half cell
โมโนครับ
ครับผม แค่สองสองพันแปดร้อยบาท ไม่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 ผิดนะราคาไม่ผิดนะฟังดีๆนะ
ฟังดีๆเลย
จากหกพันแปดเหลือสองพันแปด
ครับ
ประหยัดไปพันละสี่พัน
อืม
ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ห้าร้อยห้าสิบวัตต์ก็สองพันเจ็ด อันนี้สี่ร้อยห้าสิบวัตต์สองพันเจ็ด สี่ร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ย กระจกสองด้าน
กระจกสองด้านนี้คือยังไงครับ
กระจกมันรับแสงได้สองด้าน
ครับ
ครับผมอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์รับได้
ก็คือว่า
สองพันเจ็ด
อันนี้มันก็จะเป็นข้างล่าง
ครับข้างล่าง
อ่าแล้วเราก็หงายหงายหงายข้างนี้ขึ้นหาแดด
อันนี้เป็นข้างบน ก็ก็ก็มีไฟเหมือนกัน
อ่า แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้รับร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง
ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ
แสดงว่าขอแค่มีแสงมาไม่จำเป็นต้องเป็นแดด ถูกไหม
ก็ก็ต้องมีความเข้มของแสงด้วย
อืม
ครับผมอืม
ครับ
ความเข้มของแสงด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็สี่ร้อยหกสิบวัตต์อยู่นู่น
อันนั้นก็มี
สองพันหกวัตต์
สองสองด้านเหมือนกัน
อ่าด้านเดียว
อ๋อด้านเดียว
สี่ร้อยหกสิบวัตต์ของบอยของแบรนด์ เจ เอ
อืม
มีทั้งหมดนั่นแหละที่
แล้วแต่จะเลือกใช้เอา
ราคาแค่สองพันหกเอง แต่ว่าพวกนี้มันจะแพงกว่า
ครับ
กระจกสองด้านจะแพงกว่า ครับ
อืม เพราะว่า
ประมาณนี้ก็ปลอดภัยด้วย safety ด้วยมันไม่ไม่ไฟไม่ไหม้
แทนที่จะได้ แทนที่จะได้ไฟร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ได้ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าประมาณก็มันมันจะเพิ่มเพิ่มมุมมุมมุมแสงมุมอะไร
ได้ได้สองข้าง อ่าฮะ
ถ้าวัตต์เท่ากันแล้ว
ประมาณนี้
แบบ
อันนี้จะดีกว่าอันนี้แพงกว่า
สองด้านกับด้านเดียวตัวไหน แพงกว่าเยอะไหมครับ
อ่าไม่เยอะร้อยร้อยนึง
อืม
ครับผม
ของก็ไม่เยอะ
ต่างกันหลักร้อยเอง
อืม
น่าซื้อน่าซื้อ